ในบททดสอบกล่องปริศนาหรือ Mystery Box ลี่คือคนที่ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้เป็นจานที่ดีที่สุด ซึ่งสิทธิพิเศษที่เธอจะได้รับ อาจทำให้เกมการแข่งขันใน MasterChef Kitchen ครั้งนี้เปลี่ยนไป
ขอต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef การแข่งขันในรอบนี้คือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test ในการแข่งขันรอบที่แล้ว คุณได้รับโจทย์วัตถุดิบระดับพรีเมียม แต่ในรอบนี้จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะวัตถุดิบที่คุณจะได้รับก็คือ โปรตีนราคาถูก แต่ต้องเพิ่มมูลค่าให้เป็นเมนูหรูระดับ MasterChef
รอบนี้คุณจะได้วัตถุดิบที่ราคาถูก ต้องยกระดับให้หรูหราระดับ MasterChef ยากแน่
โปรตีนในกล่องแรกก็คือ
ตับเหรอ
ตับหมู คือเครื่องในยอดฮิตอันดับต้นๆที่นำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู มีวิธีกำจัดกลิ่นคาวได้ง่ายกว่าเครื่องในชนิดอื่นๆ ในท้องตลาดตับหมูจะมีราคาเพียงกิโลกรัมละ 90 บาท
ค่ะเฮ้ยถ้าเราต้องแข่งอ่ะอันนี้ยังพอไหวค่ะ
โปรตีนในกล่องที่2ก็คือ
<laughs> ยากมาก
กระเพาะหมู มีราคาเพียงกิโลกรัมละ 70 บาท
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นกระเพาะหมูที่คนนำไปปรุงอาหารร่วมกับเครื่องในชนิดอื่นๆ กระเพาะหมูมีวิธีจัดการที่ยากกว่าตับ เพราะว่านอกจากคุณจะต้องกำจัดกลิ่นคาวของกระเพาะแล้ว คุณยังต้องกำจัดของเสียในกระเพาะด้วย กระเพาะหมูมีความเหนียว คุณต้องใช้เวลาในการปรุง
ยากเพราะว่ามันเหม็นต้องล้างให้สะอาดแล้วมันเหนียวมันต้องใช้เวลาในการทำให้มันสุกและนิ่มค่ะ
และโปรตีนในกล่องสุดท้ายก็คือ
อุ้ย
ปอดหมู เป็นโปรตีนที่มีราคาถูกที่สุด เพียงกิโลกรัมละ 25 บาท เป็นวัตถุดิบที่มีกลิ่นคาว จัดการได้ยากเช่นกัน
ค่ะ
ความนิยมของปอดหมูก็มีน้อย และเมนูที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาก็แทบไม่มีเลยครับ
คิดว่าปอดยากสุดซึ่งไม่ค่อยเห็นในเมนูอาหารมากเท่าไหร่ค่ะ
ลี่
ค่ะ
คุณคือผู้ชนะในรอบกล่องปริศนา
ค่ะ
คุณจะได้ผ่านเข้ารอบไปเลยโดยไม่ต้องแข่งขัน
ดีใจมากค่ะ ไม่งั้นตายแน่
และคุณยังมีสิทธิ์เลือกวัตถุดิบชนิดใดก็ได้ให้กับเพื่อนของคุณ
เมื่อเราเป็นผู้ชนะเราก็เป็นคนกุมชะตาชีวิตทุกคนไว้ในมือแล้วค่ะ
ลี่คิดว่าโปรตีนชนิดไหนยากที่สุด
ปอดค่ะ
จะเลือกให้ใคร
ให้น้องรักค่ะจิมมี่ค่ะ แต่รักน้องนะคะกำจัดแล้วไปเจอกันข้างนอกก็ได้ค่ะ
มีใครอีก
คนที่สองเตอร์ค่ะ
ตกลงปอด กับสองคนนี้เหรอ
ไม่ค่ะแค่เลือกปอดให้เฉยๆค่ะ คิดว่าน้องเก่งแต่ว่าถ้าน้องกลับบ้านไปพักได้ก็ดีค่ะ
เชิญเอาป้ายชื่อ
ค่ะ
มาวางตรงหน้าวัตถุดิบที่คุณได้เลือกให้แต่ละคนเลยค่ะ
การเลือกในวันนี้เราดูที่ความสามารถของน้องๆเป็นหลักค่ะพี่เป็นคนเลือกวัตถุดิบเริ่มต้นให้แต่ระหว่างนั้นน้องๆเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองค่ะ
Haley Konya, H group.